ความเคลื่อนไหวของพรรคประชาชนเพิ่มเติมนะครับถึงบอกว่ามีภาพบรรยากาศที่คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะครับรองหัวหน้าพรรคประชาชนก็มีการพาผู้สมัครลงพื้นที่ไปหาเสียงกันย่านจอมทองวุฒากาศนะครับไปดูกันหน่อยท่านผู้ชมครับที่ตลาดใหม่จอมทองคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศร รองหัวหน้าพรรคประชาชนนะครับ ลงพื้นที่ไปช่วยคุณพงศรณัฐทองลีผู้สมัครสสกรุงเทพเขตยี่สิบหกเขตจอมทองแขวงบางมดจอมทองบางค้อเขตบางขุนเทียนแขวงท่าข้ามรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งที่ตลาดใหม่จอมทองนะครับแล้วก็ตรงแยกจอมทองวุฒากาศไปพบปะพูดคุยรับฟังปัญหาฟังเสียงจากพี่น้องประชาชนพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของในพื้นที่รวมถึงแจกใบปลิวเพื่อแนะนำตัวผู้สมัครด้วยนะครับซึ่งขณะที่ลงพื้นที่หาเสียงและแจกใบปลิวเนี่ยเห็นบอกว่ามีประชาชนเข้ามาขอถ่ายรูปกันอย่างคึกคักนะครับรวมถึงเห็นบอกว่ามีแม่ค้าร้านหนึ่งเนี่ย ให้กำลังใจระหว่างที่คุณวิโรจน์เดินหาเสียงหลังจากนั้นก็เดินทะลุจากตลาดใหม่จอมทองนะครับไปแยกจอมทองวุฒากาศพอถามว่าที่ผ่านมาพรรคประชาชนลงพื้นที่แล้วอาจจะโดนชาวบ้านตำหนิบ้างละมีการถามคำถามที่ชาวบ้านคาใจโดยเฉพาะเรื่องของกองทัพนะฮะที่บอกว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามกองทัพหรือเปล่าแล้วก็วาทกรรมที่บอกว่าทหารมีไว้ทำไมแบบนี้คุณวิโรจน์ก็บอกว่าพูดตรงๆว่าประชาชนเนี่ยก็มีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบดังนั้นคิดว่าพรรคประชาชนเนี่ยนะพรรคประชาชนเนี่ยยอมรับดีกว่านะฮะคือก็น้อมรับนะถ้าใครมาต่อว่าก็น้อมรับแล้วก็เดินจากไปซึ่งมองว่าเป็นเรื่องปกติตนเองก็เคารพและให้เกียรติประชาชนทุกคนอยู่แล้วเอาฟังเสียงหน่อยนะครับ
คือประชาชนก็มีทั้งคนที่ชอบเราและไม่ชอบเราถูกไหมครับ ผมคิดว่าเรายอมรับดีกว่านะถ้าใครว่าเรามาเราก็น้อมรับใช่ไหมเราก็เดินจากไปก็เคารพเขานะผมว่าก็เป็นเรื่องปกติวิสัยเนาะสังเกตว่าผมเนี่ยก็จะเคารพแล้วก็ให้เกียรติประชาชนทุกคนใครที่มาว่าเราบ้างมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ เราก็เคารพ แต่ถ้าเกิดเราไม่ไปอะไรอะเซาซีใช่ไหมฮะแล้วก็ไม่ได้ไปตอบโต้ผมว่าประชาชนเขาก็ให้เกียรติเราเหมือนกันเนาะเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมที่ จะมีคนรักหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์มันเป็นไปไม่ได้ถูกไหมดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราให้เกียรติประชาชนประชาชนให้เกียรติเราวันนี้ไปก็สมานฉันท์เนาะคืออย่างนี้
ทีนี้ก็ต้องถามว่าแล้วคิดเห็นยังไงนะว่าทำไมประชาชนคนทั่วไปชาวบ้านเนี่ยเขาถึงเข้าใจว่าพรรคประชาชนของคุณวิโรจน์เนี่ยด้อยค่าทหารจะต้องมีการสื่อสารให้มากขึ้นกว่านี้ไหมคุณวิโรจน์ก็บอกนะครับว่าตนคิดว่าเราเนี่ยสื่อสารเพียงพอแล้วซึ่งประชาชนที่เข้าใจเขาก็เข้าใจแต่วันนี้ไอ้ประโยคคำแซวต่างๆเชื่อว่าคนที่แซวเนี่ยก็น่าจะเข้าใจแล้วก็บอกว่าทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าทหารมีไว้เพื่อปกป้องประเทศไม่ใช่เพื่อปกครองประเทศและพรรคประชาชนเนี่ยก็ตั้งคำถามกับความไม่เป็นธรรมกับทหารชั้นผู้น้อยอยู่เสมอนะครับเพราะฉะนั้นคิดว่าหากพูดตรงๆคนที่เข้าใจก็คือเข้าใจ แต่คนที่ไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างไรก็ตามขณะที่คุณวิโรจน์พร้อมด้วยผู้สมัครสสเดินไปแยกจอมทองวุฒากาศนะครับระหว่างที่เดินหาเสียงก็มีการเข้าไปทักทายแล้วก็แจกใบปลิวแนะนำตัวผู้สมัครกันซึ่งหน้าร้านเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามีโบชัวนะให้ความรู้การเลือกตั้งแล้วก็เรื่องของประชามติ ของไอลอด้วยนะครับเพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชน เห็นบอกว่า ร้านนี้นะฮะนี่เขามีการตั้งให้ความรู้แบบนี้ คุณพ่อและลูกชายที่เป็นเจ้าของร้านเนี่ยก็ออกมาถ่ายรูปกับคุณวิโรจน์แล้วก็บอกว่าเคยได้ยินแต่เสียงพอเจอตัวเป็นๆก็วันนี้แหละแล้วก็อวยพรบอกว่าขอให้ได้ชัยชนะด้วยนะฮะ คุณวิโรจน์ก็มีการแซวลูกชายเจ้าของร้านบอกว่าคุณอาจจะจำไม่ได้นะตอนนู้นน่ะรัฐธรรมนูญฉบับปี
อืม
สี่สิบ ที่เขารณรงค์แต่คุณพ่อเนี่ยน่าจะต้องจำได้แล้วใครบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับประชาชนกินไม่ได้ บอกว่าสามสิบบาทก็เกิดจากรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนขณะที่เจ้าของร้านนะที่เป็นคุณพ่อก็บอกว่ายังไงก็ตามนะ
อืม
เอาชนะเผด็จการให้ได้แล้วกัน
ค่ะ
แล้วอย่าให้สสเขตนี้เหมือนสสคนที่แล้วเพราะปีที่แล้วผิดหวังจริงๆสสจุดๆคนนั้น แหมใช้คำแรงอยู่เหมือนกันนะฮะก็บอกว่าอ่ะไม่อยากไปพูดถึงเรื่องเก่าแล้วอยากฝากความหวังไว้กับคนรุ่นใหม่ก็แล้วกันเอาฟังหน่อยนะฮะ
ค่ะ
เสียง เจอตัวกันวันนี้เอง ได้ไหมพี่
ครับ
ใช่ใช่
ครับแล้วก็ คุณคุณอาจจะจำไม่ได้ตอนรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ที่เขารณรงค์แต่ป้าป้าต้องจำได้อ๋อนี่เขาเป็นผู้ช่วยหมออ๋องมาก่อนครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผิดหวังจริง ไอ้สอสอเองสวยนั่นน่ะ นะไม่ได้ต่อว่า
ผมว่าว่าได้ครับ
ฝากความหวังไว้กับคนรุ่นใหม่
ได้ครับขอบคุณมากครับ
อันนี้เขตอะไรคะจอมทองใช่ไหม
เออ เขตจอมทอง
ยกเว้นแขวงบางขุนเทียน เขตบางขุนเทียน
เออ
ถ้าดูคราวที่แล้วเนี่ย สสของพรรคประชาชนก็คือคุณปูอัดชัยยัมพวาน
อ๋อ
ซึ่งก็มีประเด็นดราม่านะ
ตอนนั้นในนามพรรคก้าวไกลนะ
ค่ะ
แล้วก็ชนะการเลือกตั้งนะ
นี่ล่าสุดคุณปูอัดก็ลงนะคะ ในนามของพรรคกล้าธรรมนะ ก็ก็ยังลงรับสมัครสสอยู่นะ
อืมอืมอืม ครับ
ก็ไปเจอกับทนายคิวนี่คนใหม่ที่ตัวของคุณป้าบอกว่าไม่เอาแล้วนะคนเก่าเฮงซวย
อ่า โอ้ย
<laughs> ไม่รู้ใช่คนเดียวกันหรือเปล่านะ
ผมอุตส่าห์ละไว้ในฐานที่เข้าใจคุณน้อง
เออ เออ
<laughs> อ่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับระหว่างหาเสียงก็มีประชาชนโบกมือทักทายแล้วก็ยกนิ้วโป้งให้กับคุณวิโรจน์ด้วยนะครับมีการเปิดกระจกมาทักทายกันด้วยโอ้คุณวิโรจน์แต่งตัวชิลมากเลยแต่ว่า
ส้มหมด
ไม่หลุดธีมนะ
ส้มยันไม้ส้มยันถุงเท้าเลยนี่
อ่า อ่าอ่าอ่า